มารีวิวพร้อมทดสอบการใช้งานเลื่อยโซ่บาร์ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วแบบไร้สายหรือว่าเป็นแบบแบตเตอรี่ของ Pumpkin นะครับในการตัดต้นตะโกนะครับต้นใหญ่ๆที่อยู่ข้างบ้านที่ผมกำลังจะ renovate นะครับในช่วงนี้ ซึ่ง ผมได้ทดสอบใช้งานจริงแล้วก็ทดสอบเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลื่อยเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีเลยครับไม่มีปัญหาเลยสามารถที่จะตัดกิ่งไม้นะไม่ว่าท่อนเล็กท่อนใหญ่นะท่อนที่มีขนาดเท่ากับตัวบาร์โซ่เองเนี่ยผมก็ลองทดสอบตัดดูก็สามารถที่จะตัดได้เลยนะครับ โดยข้อดีของตัวเลื่อยโซ่แบตเตอรี่นะครับนั่นก็คือเรื่องของการใช้งานที่สะดวกง่ายกว่านะครับเสียบแบตเตอรี่ใช้งานได้เลยเรื่องของเสียงนะครับก็ไม่รบกวนเพื่อนบ้านด้วยนะครับในการใช้งานนะครับอันนี้เป็นข้อดีที่ผมชอบ ตัวนี้เป็นเลื่อยโซ่นะครับบาร์ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วของ Pumpkin รุ่น ห้าศูนย์สามแปดสี่ นะครับสามารถทำความเร็วรอบหรือว่าปรับ speed ได้สองระดับนะครับที่ สามพัน รอบกับตัว สามพันหกร้อย รอบนะครับ ในกล่องก็มีอุปกรณ์นะครับมาให้ครบนะครับตัวเครื่องนะครับตัวบาร์โซ่ พร้อมกับตัวที่ชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่ด้วยนะครับวิธีการใส่ก็ไม่ยากให้เราเปิดตัวฝาครอบตรงนี้นะครับออกมาจากนั้นนะครับให้เราเอาตัวโซ่เนี่ยมาทาบดูนะครับแนวของตัวโซ่ที่เราต้องใส่นะครับเขาจะบอกเป็นสัญลักษณ์นะครับทาบให้ตรงจากนั้นก็สามารถใส่กับบาร์แล้วก็สวมเข้าไปนะครับแล้วก็ปิดตัวฝาครอบเนี่ยหมุนล็อกให้แน่นเลยเท่านี้เองนะครับก็สามารถเสียบแบตเตอรี่ใช้งานได้เลยนะครับ โดยก่อนใช้งานนะครับทุกครั้งเนี่ยให้เราเติมน้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงตัวโซ่นะครับไม่ให้ติดขัดเวลาใช้งานและเวลาตัดเนี่ยก็สามารถตัด ได้ ประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวเครื่องมีระบบ soft start มาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะสามารถหยุดตัวใบได้รวดเร็วนะครับหรือว่าเป็นระบบ fast stop นั่นเองนะครับ ก็คือตอนเริ่มตัดเนี่ยจะเริ่มต้นช้าๆนะเพื่อป้องกันอันตรายหรือว่าป้องกันการกระชากของตัวมอเตอร์ต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้มอเตอร์เนี่ยสามารถใช้งานได้นานด้วยส่วนเวลาหยุดนะครับตัวใบก็จะหยุดให้รวดเร็วเลยนะครับเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นในการใช้งานได้ด้วยนะครับ ในวิดีโอนะครับเป็นการตัดนะครับกิ่งไม้ที่มีขนาดอยู่สักประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะเป็นกิ่งไม้ของต้นตะโกนะซึ่งถือว่าเป็นไม้ที่มี ลักษณะของไม้ที่มีความ แน่นแล้วก็ความแข็งอยู่พอสมควรนะครับสามารถตัดได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับพวกระบบการนะครับระบายในส่วนของขี้เลื่อยที่เกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถทำได้ดีนะครับ หรือว่าจะพกพาขึ้นไปใช้งานบนที่สูงนะครับลักษณะที่เห็นในคลิปนี้ครับผมก็ให้ช่างที่มา ตัดกิ่งไม้ให้เนี่ยเอาขึ้นไปใช้แทนตัวเลื่อยโซ่ที่เป็นเครื่องยนต์ของเขาเลยนะเพราะตอนแรกผม เห็นเขาตัดเนี่ยคือเสียงมันดังเกินไปแล้วณพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ยมันอยู่ใกล้กับชุมชนแล้วก็ตรงข้ามกับเทศบาลเลยนะครับดังนั้นก็กลัวว่าเสียงเนี่ยจะไปรบกวนเขาก็เลยให้เขาเอาตัวนี้เข้าไปขึ้นไปตัดนะซึ่งถามความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาบอกว่าสามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับ ใช้แทนเลื่อยเลื่อยโซ่ที่เขาใช้งานอยู่ได้เลยนะ อีกอย่างเนี่ยข้อดีคือมีเสียงที่เงียบนะครับ สิ่งที่เขา รู้สึกชอบนะครับ ในส่วนของตัวเลื่อยโซ่ไร้สายตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าการตัดนะครับที่สูงต่างๆ สามารถตัดกิ่งไม้ลงมาได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีปัญหาเลย ถัดมานะผมก็ได้ทดสอบใช้งานด้วยตัวเองนะครับ ต้องบอกว่าตัว ความแรงของมอเตอร์เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมใช้งานในการตัดนะตัวท่อนไม้ท่อนใหญ่ๆอย่างตัวนี้น่าสักประมาณเจ็ดนิ้วได้นะครับ ตัดได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตัวมอเตอร์ก็ไม่มีการตัดหรือว่าหยุดระหว่างการใช้งานเลยนะ เราก็จะไม่ได้กดตัวเครื่องแรงมากนะ ก็ปล่อยให้เครื่องเขาทำงานไปนะครับ เราก็แค่ประคองตัว แล้วก็นับทิศทางของตัวโซ่ของเลื่อยเท่านั้นนะครับ ก็สามารถตัด ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาเลย ตัวนี้เป็นต้นตะโกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ชนิดหนึ่งที่ เป็นเนื้ออาจจะแข็งกลางๆนะครับ ไม่ได้จะแข็งจนมากเกินไปนะ จะเห็นว่า ก็สามารถตัดได้ แล้วผมเชื่อว่าในบ้านของเรานะ ถ้าใครซื้อไปใช้งานนะ ในบ้านทั่วไปเนี่ย ต้นไม้ ทั่วไปในบ้านอย่างเช่นต้นมะม่วงมะขามต่างๆ ผมบอกเลยว่าสามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ ในเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้สักจะอยู่สักประมาณ สามจุดสอง กิโลนะครับ ซึ่งถือว่าน้ำหนักก็กำลังดีนะครับ การใช้งานเท่าที่ผมทดสอบใช้งานในหน้างานที่ผมตัดแต่งกิ่งทางล่างนะครับ แบตหนึ่งก้อนนะ เป็นแบตแบตขนาด ห้าแอมป์นะครับ แบตไม่หมดนะครับ หมดไปสักประมาณแค่หนึ่งขีดเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าแบตเตอรี่ก็ถือว่าทนทานเลยนะครับ ลักษณะตรงนี้นะผมเอามาทดสอบใช้นะครับ ตัดเต็มขนาดของตัวบาโซ่เขาเลยยาวอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วเนี่ยผมก็ลองตัดดูนะ ซึ่งไม้ตัวนี้เนี่ยก็มีขนาด นะพอดีกับตัวบาโซ่เลยนะ จะเห็นว่าผมก็สามารถตัด ได้จนขาดนะ เป็นเหมือนลักษณะเขียงออกมาเลยได้เลยนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย นะ ซึ่งถือว่านะครับตัวเครื่องเนี่ยออกแบบการใช้งานมาถือว่าโอเคเลยนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาเลื่อยโซ่แบตเตอรี่นะครับ ไว้ใช้งานนะครับในบ้านนะครับในการตัดแต่งกิ่งไม้นะครับของ Pumpkin ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้งานได้ดีนะครับ สินค้าของ Pumpkin เนี่ยก็รับประกันให้นะครับถึงสองปีด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะหามาใช้งานได้นะครับผมในคลิปนี้ผมก็พามารีวิวเพื่อเป็นข้อมูลนะครับสำหรับท่านใดที่อาจจะสนใจนะครับมองหาเลื่อยโซ่ไว้ใช้งานอยู่นะครับ ก็ลองไปดูในข้อมูลที่ผมจะแนบไว้ให้ใน description หรือว่าในคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ